สวัสดีจ้า สวัสดีสุกูสุคนจ้า มื้อนี้เพิ่งมาทักทายสุกูสุคน ขอบคุณสุกูสุคนนะจ้าที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาให้เป็นกำลังใจ มีหลายๆคอมเมนต์เลยเพิ่นถามว่าวีซ่าครอบครัวหรือวีซ่านอนโอนี่แม่นวีซ่าของผู้เฒ่าบ่แม่นอยู่จ้าแม่นอยู่เพิ่งสิเว้าให้ฟังเด้ออันนี้เพิ่งเป็นแชร์ประสบการณ์ตรงของโกของเด้อพี่น้องที่เพิ่งเคยได้เฮ็ดมาแล้วเพิ่งก็เป็นคนเฮ็ดเองบ่ สามีบ่ได้เฮ็ดจ้าเพิ่งเป็นคนเฮ็ดเองเฮ็ดจากประเทศเยอรมันเฮ็ดจากประเทศก่อนที่สิเข้ามา เพิ่งเฮ็ดก่อนหน้าที่เพิ่งสิเข้ามา1เดือนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่งเฮ็ดวีซ่าครอบครัววีซ่าครอบครัวคือวีซ่านอนโอสามารถอยู่ได้90วันหลังจากนั้นสามารถต่อได้1ปีสามารถต่อภายในประเทศไทยได้1ปีเพราะว่าเพิ่งแพลนแล้วที่สิอยู่ระยะยาวเนาะ วีซ่านอนโอ หลักๆเลย คนยุโรปที่มาที่สิเข้ามาเมืองไทยสามารถเฮ็ดออนไลน์ได้เด้อพี่น้องง่าย เข้าไปใน www ไทยนั่นไทยอันคงสุราษฎร์นั่นแล้วก็แม่นไทยคงสุราษฎร์บ่ เออนั่นล่ะของกงสุลนั่นล่ะ บัดที่นี่ก็เข้าไปเสร็จแล้วก็บอกว่าเฮ็ดวีซ่าเนาะก็สิถามว่าวีซ่าอยู่หม้องใดหม้องใดมันก็สิมีให้เลือกจ้ะคันบ่รู้อีหลีนั่นเบิ่งในอินเทอร์เน็ตเด้อพี่น้องเด้อหนูก็จำบ่ได้คือกันเบิ่งในอินเทอร์เน็ตแต่ว่าหลักๆที่เอกสารที่เพิ่งเตรียมก็คือเอกสารแฟนเพิ่งก็มี สำเนาพาสปอร์ตคู่ถ่ายคู่หน้าเฮาแบบนี้พี่น้อง หน้าพาสปอร์ตแล้วถ่ายแบบ เนี้ย ถ่ายแบบนี้แล้วพี่น้องเด้อ นี่เป็น2 3เกี่ยวกับ ธนาคารหรือเกี่ยวกับการเดิน บัญชีการเดินเงินของเฮาสำหรับคนที่แต่งงานกับคนไทยเขาบ่ได้โชว์เงินหลายเด้อพี่น้องเด้อน่า40,000 บาทต่อ1เดือนของพึ่งเนาะของแฟนพึ่ง40,000 บาทต่อ1เดือนก็โชว์ใน book bank ของพึ่งบ่ได้ขอ statement เด้อพึ่งเอาหน้าแบงค์ที่ปัจจุบันแล้วก็หน้าแบงค์ที่ว่าออนไลน์แบงค์อะที่ปัจจุบันแล้วก็พึ่งก็มี ที่เอาส่งไปอีกก็สิมี ใบเสียภาษีแหมพี่น้อง ใบเสียภาษีแล้วพึ่งก็เอาใบ อิหยังวะ ใบเซ็นรับเงินเพิ่งเอาใบเซ็นรับเงินใส่พร้อมเขาบอกว่าเอกสารการเงินเนาะ เมื่อไหร่ก็ใส่เหมือนแหละแล้วขี้ข้านให้ถามอีกรอบ เอาบ่เอาก็สร้าง ใส่เข้าไปในหันนี่เนี่ยก็เอกสารของเพิ่งก็สิมี สำเนาบัตรประชาชนพาสปอร์ตทะเบียนบ้าน แล้วก็ จดหมายเชิญจดหมายเชิญเขาก็สามารถเขียนได้ หรือสามารถไปปริ้นเอาในคอมได้เป็นลักษณะแบบนี้จ้ะเขียนเอาก็ได้หน่อยๆ มันคือหนังสือเชิญสำหรับเจ้าบ้านผู้มีถิ่นนำพักในประเทศไทย เป็นหนังสือเชิญที่มีทะเบียนบ้านหรือเป็นเจ้าบ้านที่อยู่ในประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อข้าพเจ้านางหยางนามสกุลหยางยินดี มีความยินดีเชิญนายปีเตอร์นามสกุลหยางชาวเยอรมัน มาอาศัยอยู่บ้านเลขที่เท่าใดอยู่ประเทศอยู่จังหวัดใดเนาะพี่น้องหรือก็ใส่เบอร์โทรเข้าไปมาที่นี่เขาก็บอกว่า ตั้งแต่มือใดสิเขาสิให้ผู้ชายผู้สิให้ชาวต่างชาติอยู่ตั้งแต่มือใดผึ้งก็บอกว่าตั้งแต่มื้อวันที่1เดือนธันวาแต่ว่าเพิ่งบินมาวันที่5เนาะเพิ่งขอไปเลย1ปีพี่น้องเพิ่งเขียนไปเลยเขียนใบเชิญไปเลย1ปี ใบเชิญนี่ก็ต้องสำคัญเพราะว่าผึ้งมันมีในหันมันสำคัญผึ้งเขียนทั้งลายลักษณ์อักษรทั้งบ่ลายลักษณ์อักษรขี้ข้านให้เขามานำเอาอีก วีซ่าของนอนโอที่เฮ็ดกับออนไลน์ต่างประเทศ ง่ายพี่น้องบ่มีหยังบ่ต้องแสดงเกี่ยวกับประกันบ่ได้เอาจ้ะประกันสังคมประกันสุขภาพอิหยังบ่ได้เอา เพราะว่าเขาบ่บังคับ แต่ว่าพวกผึ้งเฮ็ดไว้อยู่แต่ว่าบ่บังคับ เนาะพอเสร็จแล้วเฮาเข้ามาในเมืองไทยปึ๊บเฮาต้องมาเปิดบัญชีธนาคารพี่น้องจำเป็นหลายต้องเปิดบัญชีธนาคาร เพราะว่าเขาต้องการ statement เงินในบัญชีต้องมี 400,000 บาท อันนี้เว้าถึงนอนโอเด้อพี่น้องเว้าถึงนอนโอนอนโอนี่สิได้เฉพาะคู่สมรสเด้อพี่น้อง ถ้า แต่ว่ามันก็มีอีก ถ้าเกษียณอายุแล้ว ถ้าเกษียณอายุแล้ว คุณก็บ่ต้องสามารถเปิดบัญคุณก็บ่ต้องเปิดบัญชีก็ได้ ถ้าคุณเกษียณมีเงินอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 65,000 บาท คุณสามารถใช้เอกสารเกษียณนะพี่น้อง เอกสารได้รับเงินเกษียณน่ะ ไปรับรองจากสถานทูตไปรับรองจากสถานทูตได้ใบรับรองว่า มันเป็นความจริงบ่แม่นเอกสารปลอมแปลงนั่นก็สามารถมาต่อวีซ่าได้1ปีเช่นกัน อันนี้ของผึ้งผึ้งแชร์ประสบการณ์คือ แฟนสามีของผึ้งยังไม่เกษียณอายุ สามีของผึ้งแค่ 61 ปีจ้ะสามีของผึ้งยังบ่ทันได้เกษียณอายุเด้อพี่น้องเด้อ61 ปีใช้เงินก็ของ <laughs> ใช้เงินก็ของแน่ใช้เงิน อันก็อันนี้ยังก็คนว่างงานพี่น้อง บ่ทันได้เกษียณอายุ แต่ก็สามารถใส่อันนี้ ใส่อันธนาคารได้ มาถึงปุ๊บไปเปิดธนาคารเลยเด้อพี่น้องเด้อมาถึงปุ๊บไปเปิดธนาคารเลยเพราะว่ามันต้อง2 ถึง 3 เดือน ผึ้งแนะนำไปธนาคารสีน้ำเงินเด้อพี่น้องง่ายที่สุดสีน้ำเงินธนาคารอื่นนี่เอาเอกสารหลาย สีน้ำเงินเอาเอกสารอีหยังแน่ ถ้าคุณ ยังก็ถ้าคุณสมรสในคนไทยจังซี่น่ะกะเอกสารการสมรส พี่น้องของผึ้งบ่ได้ตอนนั้นที่ผึ้งไปนะบ่ได้แปลเป็นภาษาไทยเด้อผึ้งบ่ได้แปลเป็นภาษาไทยเขาก็บ่ยาก แต่ว่าเขาขอเบิ่งแค่เฉพาะวีซ่าของแฟนผึ้งว่าวีซ่าอีหยังวีซ่า non-O ได้ครับวีซ่าครอบครัวเขาก็เฮ็ดให้ขอเอกสารเพิ่มเติมกับเอกสารเฮาสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนนั่นล่ะเซ็นคู่กันบ่ได้ยากพี่น้อง แล้วก็ สิ่งที่เขาขอเพิ่มอีกนิดหน่อยก็คือ รหัสเสียภาษีพี่น้องต้องกรอกรหัสเสียภาษีในประเทศนั้นๆ ที่คุณเคยเสียภาษีมานั่นน่ะ ถ้าธนาคารอื่น สมุดเลี้ยง อันใบอยู่ว่าอยู่ไส ของฝรั่งอะน่ะ แล้วอันนั้นอันนี้อุ้ยหลาย อันนี้เว้าในกรณีที่อันของผึ้งเด้อจ้าแชร์ประสบการณ์ของผึ้ง แต่ว่าถ้ามาโดยวีซ่า non-O แล้วก็เกษียณอายุ มีเงินเกษียณอายุไม่น้อยกว่า 65,000 บาท คุณสามารถที่จะเฮ็ดวีซ่าได้เลยเนาะพี่น้องบ่ต้องเอาธนาคารก็ได้ แล้วก็ จำเป็นก็คือต้องมีทะเบียนสมรส กับคนไทยบ่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายคนไทย และถ้าคุณสมรสในต่างประเทศ คุณต้อง แปลเป็นภาษาไทยพี่น้อง แปลเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ การแปลเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็คือเฮาต้องให้นักแปลที่ได้รับการยอมรับเนาะที่ได้การยอมรับหรือ มีใบถืออนุญาตน่ะเสร็จแล้วก็ไปสแตมป์ตาที่สถานทูตของประเทศที่คุณ ของสามีคุณ ประเทศที่ของคุณอ่ะ แฟนเพิ่งกับเยอรมันก็ไปสถานทูตเยอรมันเสร็จแล้วพอเสร็จแล้วก็ไป กงสุลพี่น้องกงสุลตรวจตาเสียประมาณ200ถึง400เนี่ยแหละ ประมาณนั้นจ้ะพี่น้อง แล้วก็ เสร็จแล้วคุณก็ ไปเฮ็ดวีซ่า จาก3เดือนเป็น1ปีพี่น้องจาก3เดือนเป็น1ปี แต่ว่า มันมีเหตุจ้ะพี่น้อง อันนี้เพิ่งเว้าเรื่องผู้ไปต่อวีซ่าเด้อจ้ะพี่น้องเพิ่งสิเว้าให้ฟังเด้อ ของผึ้งบ่มีธนาคารครบ 2 เดือน ผึ้งบ่สามารถต่อได้1ปี ผึ้งบ่สามารถต่อได้1ปี ผึ้งก็เลยไปต่อเป็นวีซ่าเยี่ยมเยือน วีซ่าเยี่ยมคู่สมรส 2 เดือน 60 วัน ผึ้งไปเสียมา 1,900 บาท เอกสารที่ใช้ใกล้เคียงกันเด้อพี่น้องเด้อ เอกสารที่ตม.ให้ผึ้งมาเตรียมนี่ ผึ้งไปอยู่2มื้อพี่น้อง บ่รู้ว่าไผผิดไผถูก ผึ้งก็จะพยายามใจเย็นที่สุด เพราะว่าเพิ่นบอกว่าวีซ่าเยี่ยมคู่สมรส เยี่ยมคู่สมรส 60 วัน เอกสารที่ต้องใช้ 1 ตม. 7 2 สตม. 2สำเนาพาสปอร์ต สำเนาทะเบียนสมรส สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน รูปถ่ายคู่กันหนึ่งรูป แจ้งที่พัก แจ้งที่พัก อันใดที่เขาแจ้งที่พักไว้ล่ะ อันนี้ก็กรณีบ้านของเจ้าของเนาะ บ้านเช่าก็สิมีสำเนาเช่า แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านเจ้าบ้านอีหยังซี้ล่ะ กรณีบ้านเช่าเด้ ก็บ่ต่างกันหลายพี่น้อง บัดพอผึ้งจัดเอกสารตามที่ตม.ให้ผึ้งพี่น้อง อันนี้เว้าถึงคนที่บ่สามารถต่อจาก 3 เดือนเป็น 1 ปีได้เด้อพี่น้อง เฮาแก้ไขไป อันนี้คือการแก้ไข บ่สามารถต่อจาก 3 เดือนเป็น 1 ปีได้ คุณก็ต้องรอธนาคาร ช่วงเวลาคุณรอธนาคาร คุณก็ต่อไปอีก 60 มื้อเนาะ ต่อไปอีก 60 มื้อ โดยที่บ่ต้องออกจากนอกประเทศ เอกสารที่ตม.ให้ผึ้งมาทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ บอกเพื่ออย่างเช่นว่า สำเนาพาสปอร์ต สำเนาพาสปอร์ต สำเนาพาสปอร์ตของสามีผึ้ง เพิ่นบอกผึ้งมาว่า เอาหน้านี้มาหน้าเดียว มื้อไปเฮ็ดเสร็จแล้ว เอกสารบ่ครบ เอา บ่ครบหม่องใด บ่ครบหม่องใดวะติ เดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้อง บ่ครบหม่องใดวะติ เขาว่าบ่มีเอกสารนี่ บ่มีใบตั้มล่าสุดนี่ เวลาเข้ามาในเมืองไทยคุณสิได้สแตมป์เด้ สแตมป์อยู่ ตม. นั่นล่ะ ตรวจลงตาสแตมป์น่ะ ต้องมีใบล่าสุด คุณต้องถ่ายหน้านี้มานำนี่ หน้าล่าสุดนี่ ถ่ายมานำหนึ่งใบ นี่นอกเหนือแล้วเด้ เพิ่งไปมื้อแรกบ่แล้ว มื้อที่สองจั่งแล้ว เสร็จแล้วผึ้งกะ เขาก็ว่า ในนี่บอกว่า รูปถ่ายคู่หนึ่งรูป รูปถ่ายน้อยๆ รูปถ่ายที่ว่าติดน้อยๆ หนึ่งใบ ตกลงว่ารูปถ่ายคู่ขอเป็นสองรูปพี่น้อง จะเอาให้เบิ่ง รูปถ่ายคู่ นี่แล้วพี่น้อง มี บ้านเลขที่ ในบ้านนอกบ้านมีบ้านเลขที่ต้องมีบ้านเลขที่ อันนี้ขอเพิ่มนี่พี่น้อง แล้วก็ แผนที่บ้านพร้อมกับระบุบ้านเลขที่ แผนที่บ้านที่คุณอยู่พร้อมกับระบุบ้านเลขที่เบิ้งเนี่ย2 มือพี่น้อง ในอินเทอร์เน็ตกับตม.ให้เอกสารให้เฮามาจัดซ้ำนี่ ปัดไปเฮ็ดแล้วขอเอกสารเพิ่มอันนั้นอันนี้ มือแรกก็บ่แล้ว เพราะว่าอันมือแรกนั้นสิเอารูปถ่ายมาเฮากลับมาเตรียมเอกสารไปปริ้นไปหยังกลับไปคิวมันก็หลายก็หมด ตกลงว่า ซัวสิแล้วใช้เวลา2 มื้อมื้อที่3แล้วก็ไปรับพาสปอร์ตที่เซ็ตแล้วอีกมื้อนึงเพราะว่ามันช่วงบ่ายแล้วพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเสร็จตกลงว่าเพิ่งเสร็จตอนนี้เพิ่งบ่สามารถที่สิต่อวีซ่า1 ปีได้แต่เพิ่งแก้ไขเบื้องต้นก็คือว่า ต่อเป็นเยี่ยมเยียนครอบครัว สิ้นเดือนเมษาเพิ่งสามารถที่สิไปต่อวีซ่า1 ปีได้จ้ะพี่น้องเอกสารใส่ เหมือนกันเพิ่มเติมก็คือธนาคารเพราะว่าสามีเพิ่งทับท่านได้เกษียณอายุเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นเตือนใจฝากเป็นอุทาหรณ์เบิ่งสแตมป์ดีๆแล้วก็เวลามาถึงนี่ก็ไปเฮ็ดธนาคารคันคุณเกษียณอายุแล้วมีเอกสารการเกษียณคุณก็ขอเอกสารมาจากสถานทูตก็ได้หรือว่าจากประเทศของคุณ เพื่อให้มันเป็นเอกสารที่ถูกต้องอ่ะ เป็นเอกสารที่ถูกต้องนะ ว่าคุณเกษียณอายุจังสันจังสี่ถ้าเฮ็ดอยู่ในเมืองไทยก็ส่วนมากก็สิต้องแปลภาษาพี่น้องคันเฮ็ดต่างประเทศเนี่ยก็บ่ค่อยยากถ้าเฮ็ดอยู่ในเมืองไทยส่วนมากสิแปลภาษาจังใดคันผู้ใดมีข้อสงสัยอิหยังเพิ่งแชร์ประสบการณ์นะพี่น้องเพิ่งบ่ได้มีประสบการณ์เรื่องนอกเหนือจากวีซ่าอันอื่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่งตอบได้เฉพาะวีซ่าที่ว่าเพิ่งเคยเฮ็ดมาเด้อพี่น้อง วีซ่าที่ว่าเพิ่งเคยเฮ็ดมาแล้วก็วีซ่าที่เพิ่งเฮ็ดอยู่ปัจจุบันนี้เพิ่งก็สิตอบสุกูสุคนจ้าหากว่าเพิ่งขาดตกบกพร่องอันใดหรือว่าเพิ่งเว้าผิดเว้าพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพิ่งบ่ได้เป็นมืออาชีพเด้ออย่าเข้าใจผิดเพิ่งแชร์ประสบการณ์ตรงของเพิ่งซื่อๆแล้วก็ แนะนำเด้อจ้าผู้ใดที่บ่มีสมรสของอยู่ในเมืองไทยเนี่ยต้องแปลภาษามาเด้อพี่น้องเด้อจำเป็นหลายของ